เพื่อเป็นการขยายความอย่างละเอียด จากหัวข้อที่แล้วมา ลูกหนี้ขี้ฉ้อที่ท่านยังไม่รู้จัก ในคลิปนี้ ท่านพุทธทาสได้อธิบายความหมายของธาตุ ขันธ์ อายตนะ ที่เป็นการยืมธรรมชาติมา
ขอพูดกันให้มันยืดยาวละเอียดกว่านี้หน่อย เพื่อจะได้เข้าใจได้ เรายืมธาตุตามธรรมชาติคำว่าเรานี่มันความโง่นะความโง่ของที่เป็นตัวชีวิต ยืมธาตุทั้งหก ของธรรมชาติแล้วเอามา เป็นตัวกูเป็นชีวิตของกู ธาตุทั้งหก อัตภาพของคนคนหนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่ง ประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้งหก คุณยายตามศาลาวัดเคยได้ยินแต่ธาตุทั้งสี่ก็พูดกันแต่เพียงธาตุทั้งสี่ แต่เมื่อเรียนให้รู้ให้ครบถ้วนจริงๆจึงจะพูดว่าธาตุทั้งหก ไอ้ธาตุทั้งสี่มันเป็นเรื่องฝ่ายวัตถุ ฝ่ายร่างกายเท่านั้นฝ่ายร่างกายวัดฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายวัตถุ ส่วนอีกสองธาตุคือธาตุอากาศธาตุวิญญาณนั้นไม่ใช่เนื้อหนังร่างกาย ธาตุอากาศเป็นธาตุว่าง ธาตุวิญญาณคือธาตุจิตใจธาตุจิตใจสำหรับจะรู้สึกอะไรได้แต่มันก็ว่า เป็นธาตุด้วยเหมือนกันคือทรงตัวเองอยู่ได้โดยตัวเองเนี่ยธาตุ ส่วนละเอียดที่เราจะแบ่งแยกอีกไม่ได้แล้วเรียกว่าธาตุธาตุ ยืมมาทั้งหกธาตุ เอามาเป็นตัวชีวิตเอามาเป็นตัวกู ดินน้ำลมไฟสี่อย่างนี้ ก็ยังไม่ค่อยรู้จักยังไม่รู้จัก หรือว่าท่องได้ตามที่เขาบอกท่องได้แต่มันไม่ถูกตามความเป็นจริง มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ แต่ว่ามันก็น่าสงสารกันเพราะไม่มีใครสอน แล้วมันก็เป็นวิทยาศาสตร์ มากไปสักหน่อยด้วย ที่ว่าธาตุดินธาตุดินนั้นมันไม่ใช่ก้อนดิน ที่เรียกว่าธาตุน้ำธาตุน้ำมันไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่น้ำมันหมายถึงสิ่งอื่นธาตุลมก็เหมือนกัน ธาตุไฟก็มันเหมือนกันไม่ใช่ตัวลมไม่ใช่ตัวไฟ มันได้แก่ตัวคุณสมบัติคุณค่าหรือคุณสมบัติ ที่มันทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเฉียบขาดไปตามหน้าที่ของมัน ธาตุดินนั่นก็คือของแข็งมันกินเนื้อที่ ถ้าไม่แข็งมันกินเนื้อที่ไม่ได้มันต้องแข็งมันต้องเป็นของแข็งแล้วมันกินเนื้อที่ คุณสมบัติแห่งการกินเนื้อที่เรียกว่าธาตุดิน คุณสมบัติแห่งการกินเนื้อที่มีอยู่ที่ไหนตรงนั้นเป็นธาตุดิน ก้อนหินเนี่ยเป็นธาตุดินเพราะมันกินเนื้อที่ แต่นั่นเรื่องข้างนอกไม่ต้องพูดเรื่องข้างใน เอาเฉพาะส่วนที่กินเนื้อที่นะ เช่นเนื้อหนังกระดูกเนี่ยเอาเฉพาะส่วนที่กินเนื้อที่นะ จึงจะเป็นธาตุดิน อาการที่กินเนื้อที่มีอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าธาตุดินธาตุดิน จะเป็นอาการที่เราแจกกันว่าผมขนเล็บฟันหนังไอ้เหล่านี้ก็ได้มันส่วนที่มันกินเนื้อที่นะ ที่ธาตุน้ำธาตุน้ำนะมันส่วนที่เกาะกลุ่มกันยึดเหนี่ยวเกาะกลุ่มกันว่าอย่าให้กระจัดกระจายออกไป ในลักษณะที่เห็นได้ง่ายคือลักษณะของน้ำ น้ำเมื่อถูกแบ่งแยกก็วิ่งเข้าหาตามเดิมใครจะขีดน้ำแยกจากกันก็วิ่งเข้าหากันตามเดิมมันเกาะกลุ่ม อำนาจเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มนั่นคือธาตุน้ำ มันก็มีอยู่ในส่วนที่เป็นน้ำเช่นเลือดเช่น น้ำตา น้ำนองก็ตามที่มีอยู่ในร่างกายนะส่วนใดที่มีลักษณะเกาะกลุ่ม อย่าให้ธาตุดินกระจัดกระจาย ออกไปก็เรียกว่าธาตุน้ำ ที่เป็นทางวัตถุ แท้ๆก็เอาน้ำมากล้าว ให้ปูนซีเมนต์มันจับตัวกันเนี่ย ธาตุน้ำมันทำหน้าที่ให้เกาะกลุ่มซึ่งกันและกัน ไม่ใช่หมายถึงน้ำ ไม่ใช่ถึงหมายถึงน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวจะว่าฟังแม่ในตัวน้ำมันก็เป็นตัวธาตุดินถ้าส่วนที่มันกินเนื้อที่มันเป็นธาตุดิน ส่วนที่มันเกาะกลุ่มให้ติดกันอยู่มันก็เป็น ธาตุน้ำ ที่ว่าธาตุไฟธาตุไฟนี่เป็นธาตุที่มีคุณค่าเผาไหม้เผาไหม้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีการเผาไหม้จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ธาตุไฟก็คือธาตุที่เผาไหม้ให้กลายเป็นสิ่งอื่นธาตุไฟให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นี่ธาตุลม มีอาการขยายตัวขยายตัวขยายตัว มันจึงเคลื่อนที่ได้ ธาตุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้นั่นแหละเรียกว่าธาตุลม อย่างนี้จะไม่เคยได้ยินก็ได้บางคนจะไม่เคยได้ยินก็ได้ แต่ตามความจริงมันเป็นอย่างนี้ ที่ในตัวเราเนี่ยมันมีเช่นว่าเนื้อตัดเนื้อมาก้อนนึง จากตัวเราในเนื้อก้อนนั้นนะมี ส่วนที่เป็นของแข็งกินเนื้อที่เรียกว่าธาตุดิน ส่วนที่เป็นธาตุน้ำที่เกาะกลุ่มกันอยู่ก็มีคือในเลือด ที่มันยังเป็นอุณหภูมิเป็นอุณหภูมิอุ่นอยู่ เป็นธาตุไฟ แล้วส่วนที่เป็นแก๊สระเหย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 จนหมดไปมันก็เป็นธาตุลม เนื้อก้อนหนึ่งในตัวเราเนี่ยเป็นทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั่นเพราะมันเห็นได้อยู่เป็นส่ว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 น อย่าชี้เอานั่นนี่เช่นว่าเนื้อเป็นธาตุดินอย่างนี้มันไม่ถูกนะมันว่า อย่างผิวเผิน ต้องชี้ไปที่หน้าที่ของมัน หรืออิทธิพลของมันหรือคุณค่าของมัน ในตัวคนมีทั้งธาตุมีธาตุทั้งสี่ แล้วไม่อาจจะแยกโดยเด็ดขาดว่าเป็นเนื้อเป็นหนังแล้วก็คือธาตุดิน เลือด หนองเป็นธาตุน้ำนี่มันไม่ถูกเพราะมันไม่รวมอยู่กันได้ ในเนื้อมันก็มีธาตุน้ำมีธาตุไฟคืออุ่นมีธาตุระเหยคือแก๊สระเหยไปได้มันก็เป็นธาตุลม หรือเอาเลือดมาในเลือดนั่นก็มีของแข็งของแข็งที่เป็นละเอียดซ่อนอยู่นั้นส่วนนั้นในเลือดนั่นก็เป็นธาตุดิน ส่วนที่เป็นน้ำที่ เป็นตัวยืนโรงเป็นน้ำเกาะกลุ่มก็เป็นธาตุน้ำแล้วในเลือดนั้นก็มีอุณหภูมิก็เป็นธาตุไฟ มีแก๊สที่ระเหยอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นธาตุลม แต่ที่เราสอนกันได้รับคำสั่งสอนมันแยกออกมาเป็นลักษณะที่เป็น เรื่องของ เด็กๆมากเกินไป ถ้าเป็นเรื่องของปรมัตถ์แล้ว ธาตุดินคือธาตุ ที่กินเนื้อที่ธาตุน้ำคือเกาะกลุ่มให้มันรวมกันอยู่ไม่กระจัดกระจาย ธาตุไฟเป็นอุณหภูมิที่เผาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงธาตุลม ทำให้เคลื่อนที่ได้ให้ระเหยได้ลอยไปได้เปลี่ยนไป นี่สี่ธาตุนี่มีอยู่ตามธรรมชาติในตัวธรรมชาติก็ยืมมายืมมา ใช่เป็นส่วนประกอบของร่างกาย อ้าวทีนี้ธาตุที่ห้า คืออากาศธาตุนี่คือธาตุว่าง อากาศและความว่างที่ว่างความว่าง เป็นที่ตั้งที่อาศัยแห่งธาตุเหล่านั้น ถ้าไม่มีความว่างไม่มีที่ว่างมันก็ไม่มีที่อะไรจะอาศัย นี่พูดแล้วมันก็ น่าหัวที่ไม่รู้จักความว่าง มันต้องรู้จักความว่างมันจึงจะ รู้จักไอ้ที่ที่อาศัย เอาละถ้าไม่มีที่ว่างโลกนี้จะอยู่ได้อย่างไรคุณคิดดูถ้ามันไม่มีที่ว่างไอ้โลกทั้งโลกนี่มันจะอยู่ได้อย่างไรถ้ามันมีอันอื่นอยู่ซะแล้ว นั่นมันต้องมีที่ว่างไอ้โลกทั้งโลกนี่มันจึงจะอยู่ได้ แล้วที่ว่างว่างตามธรรมดานี่ ถ้าห้องมันว่าง เราจึงจะเข้าไปนั่งไปนอนได้ เมื่อเก้าอี้มันว่างเราจึงจะนั่งได้ ถ้าเก้าอี้ไม่ว่างก็นั่งไม่ได้ ถ้วยแก้วขันน้ำถ้วยชามอะไรก็ถ้ามันว่างจึงจะใส่อะไรลงไปได้แล้วมีคุณค่า ที่ว่างมันยังเป็นธาตุชนิดรองรับ คุณสมบัติที่ว่างคือรองรับให้สิ่งอื่นเข้าไปตั้งอาศัยอยู่ได้นี่เรียกว่าธาตุว่าง เรามีธาตุว่างทั่วไปทั้งตัวแหละ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจึงตั้งอาศัยอยู่ได้บนธาตุว่างว่าง มีที่ว่างมันจึงจะใช้เป็นประโยชน์ได้ถ้ามันเต็มแล้วมันไม่มีที่ว่างมันก็อยู่ไม่ได้เข้าไปไม่ได้ นี่ก็เป็นธาตุที่ห้าก็ยืมของธรรมชาติมา ใช้ประกอบกับธาตุทั้งสี่ ที่นี่ก็ธาตุที่หกคือวิญญาณธาตุนี่ธาตุนี่พิเศษไม่เป็นรูปไม่ใช่รูป เป็นเรื่องนามเป็นเรื่องจิตใจเป็นเรื่องทางจิตใจรู้สึกอะไรได้ ธาตุนี้มันต่างกับธาตุที่แล้วมา คือมันเป็นธาตุที่รู้สึกได้นะรู้สึกได้ ที่จะทำความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายได้ธาตุนี่มันรู้สึกได้ เรียกว่าวิญญาณธาตุธาตุสำหรับรู้สึกสำหรับรู้จักสำหรับ เสวยอารมณ์อะไรก็ตามมันเป็นธาตุจิตที่มีความรู้สึกนี่เป็นธาตุที่หก เป็นฝ่ายจิตใจธาตุนี่สำคัญมากมันนำหน้าธาตุทั้งหลาย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ต้องมีที่อาศัย อาศัยที่ธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ก็ต้องมีที่อาศัยคือที่ว่างที่ว่าง ดังนั้นชั้นทั่วไปสุดก็คือความว่าง ไอ้สี่ธาตุทางวัตถุอาศัยความว่าง เป็นร่างกายขึ้นมาไอ้ธาตุที่หกคือวิญญาณก็อาศัยร่างกายนั้นเลยครบ ครบเป็นหนึ่งอัตภาพหรือเป็นชีวิตหนึ่งหนึ่ง นี่ธรรมชาติให้ยืมมาธรรมชาติให้ยืมมาประกอบกันเป็นชีวิตหนึ่งหนึ่ง ทีนี้เราจะมาดูอย่างที่ว่าเมื่อมันทำหน้าที่ ครบถ้วนนั้นเราเรียกว่าขันธ์และไม่เรียกว่าธาตุนะ ทำหน้าที่เป็นร่างกายเรียกว่ารูปขันธ์ ทำหน้าที่รู้สึกสิ่งที่มากระทบเรียกว่าเวทนา ทำหน้าที่สำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นๆว่าเป็นอะไรเรียกว่าสัญญา ทำการคิดนึกคิดนึกคิดนึกว่าจะทำอย่างไรต่อไปนี่เรียกว่าสังขาร ที่คอยรู้แจ้งทางอายตนะนั่นเรียกว่าวิญญาณ หลายทางรู้จัก ทำความรู้จักอารมณ์นั้นหลายหลายที วิญญาณ ทำหน้าที่ก่อนใครหมดแต่เอาไปไหว้ร่างท้ายหนูเพราะมันทำหน้าที่หลายหน ถ้าไม่เรียนก็ไม่รู้เรื่องนี้เพราะก็ขอให้สนใจศึกษากันไว้บ้าง พอยกตัวอย่างนะพอตาเห็นรูป ตาเห็นรูป ในกรณีที่เรียกว่าตาเห็นรูป ทีแรกจักษุวิญญาณทำหน้าที่ จับไปที่รูป จักษุวิญญาณไม่รู้อะไรมากรู้แต่เพียงว่าโอ้สีอะไรขนาดอย่างไรรูปร่างอย่างไรไม่รู้ว่าอะไร นี่จักษุวิญญาณทำหน้าที่ พอจักษุวิญญาณทำหน้าที่อย่างนี้เสร็จแล้ว มีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มี สันฐานอย่างนี้ มโนวิญญาณมาทีหนึ่ง โอ้อะไรก้อนหินเว้ย มีรูปร่างอย่างนี้มิติอย่างนี้ สีสันอย่างนี้ขนาดอย่างนี้ เรียกว่าดอกไม้เว้ย หรือขี้หมาเว้ย จักษุวิญญาณรู้ไม่ได้รู้แต่ว่ารู้ได้แต่ว่ามีสีอะไรรูปร่างอย่างไร ต่อเมื่อมโนวิญญาณมามันยังรู้โอ้อะไรอะไรกำลังรู้ เนี่ยเป็นดอกไม้เป็นขี้หมาเป็นอาหารกินได้ กระทั่งรู้ว่าเป็นหญิงเป็นชาย แล้วมีมโนวิญญาณอย่างอื่นจึงประกอบไปด้วยปัญญามากขึ้นไปรู้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้นะมันจะรู้จะใช้ประโยชน์อะไรได้นะ วิญญาณทำหน้าที่หลายซับหลายซ้อนอย่างนี้ เลยไปไว้ข้างหลังสุดทั้งที่มันทำหน้าที่ก่อนสุดแล้วทำหน้าที่เรื่อยๆๆไปจนกระทั่งเป็นหลังสุด จนกระทั่งยึดถือเป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นเรื่องของ มโนวิญญาณ ที่เป็นผู้สัมผัสให้เกิดความคิดว่าจะทำอย่างไรจะได้อย่างไร นี่ เรียกว่ารูปขันธ์ เมื่อทำหน้าที่เป็นร่างกาย เรียกว่าเวทนาขันธ์เมื่อรู้สึกต่ออารมณ์ที่มากระทบ เรียกว่าสัญญาขันธ์เมื่อทำหน้าที่มันมั่นหมายมั่นหมายว่ามันเป็นอะไรกันได้ เรียกว่าสังขารขันธ์มันคิดนึกหลังจากสำคัญมั่นหมายแล้วมันคิดนึกอย่างไรก็ เรียกว่าสังขารขันธ์ ส่วนวิญญาณขันธ์เราทำรู้แจ้งหรือรู้จักหรือรู้โดยประจักษ์เวลาไหนก็ได้ ตรงกลางก็ข้างต้นก็ได้ตรงกลางก็ได้ข้างปลายก็ได้ เมื่อทำอย่างนี้ขันธ์ห้าขันธ์ห้านั่นแหละเรียกว่าตัวชีวิต ยืมมาจากธรรมชาติ เอามาจากธรรมชาติหรือเป็นตัวธรรมชาติเอามาใช้เป็นขันธ์ห้า ที่ว่าที่มัน ต่ำสุดที่มันง่ายสุดเรียกว่าอายตนะ เอามาเป็นเครื่องรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่าประสาททางใจไม่เรียกว่าประสาทแต่ก็ทำหน้าที่อย่างเดียวกับประสาทแต่เขาไม่เรียกเขาเรียกเป็นอย่างอื่น เขาเรียกว่าประสาทที่ทำหน้าที่รู้สึกทางตา ประสาททางหูประสาททางจมูกประสาท เรียกทั้งกลุ่มทั้งก้อนว่าอายตนะ อายตนะคือตาอายตนะคือหู อายตนะคือจมูกอายตนะคือลิ้นอายตนะคือกายอายตนะคือใจ อย่างนี้อายตนะมาเป็นชีวิตยืมมาจากไหนยืมมาจากธรรมชาติ รู้เรื่องธาตุสี่ไว้ดีๆถ้าจะเป็นพุทธบริษัทที่คงแก่เรียนแล้วก็รู้จักธาตุสี่ไว้ดีๆ อย่าเพียงแต่ดินน้ำลมไฟแล้วก็ไปหมายถึงก้อนก้อนก้อนเหล่านั้นมันไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงคุณสมบัติของสิ่งนั้น รู้เรื่องขันธ์ก็รู้จักที่มีอยู่จริงมันมีอยู่จริงมันเกิดดับเกิดดับรูปขันธ์ทำหน้าที่เสร็จเกิดเวทนาขันธ์เกิดสัญญาขันธ์อยู่ตลอดเวลา รู้จักขันธ์ห้าจริงอย่างนี้ รู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวตาทำเดี๋ยวหูทำเดี๋ยวจมูกทำเดี๋ยว ลิ้นทำมันทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา นี่คือตัวชีวิต ที่ธรรมชาติให้ยืมมา แต่ใครก็ไม่รู้ ว่าของกูว่าตัวกู ก็คืออวิชชาอวิชชา เป็นธาตุชนิดหนึ่งกันคือธาตุไม่รู้ธาตุโง่ อวิชชาธาตุ เข้ามาควบคุมสิ่งเหล่านี้หมดเลยกลายเป็นตัวกูขึ้นมา เพราะอวิชชาธาตุ เพราะฉะนั้นผู้ที่ขบฏก็คืออวิชชาธาตุ ทำให้รู้สึกขึ้นมาใช่ไหมว่าตัวกูบ้างว่าของกูบ้าง ไม่ถือว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นขันธ์ตามธรรมชาติเป็นอายตนะตามธรรมชาติ ดังนั้นเราจึงได้โง่พอตาเห็นรูปก็กูเห็น พอหูได้ยินเสียงก็กูได้ยินจมูกได้กลิ่นก็กูได้กลิ่นนี่ อย่างนี้เรียกว่ากูเข้ามา โกงธรรมชาติคดโกงธรรมชาติเอาตัวธรรมชาติ ที่จะรู้จะเห็นนั่นมันเป็นตัวกูเสีย นี่คดโกงคดโกง พอเป็นตัวกูเป็นตัวกูมันก็กัดทันทีคือจะหนักอกหนักใจเพราะสิ่งนั้นเพราะเป็นตัวกูเพราะเป็นของกู เมื่อเป็นตัวกูเป็นของกูมันก็มีวิตกมีความคิดมีกังวลที่จะต้องทำต้องจัด มันเฉยอยู่ไม่ได้ละมันกลัวจะเสียหายหรือว่ามันกลัวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เกิดเป็นของหนักขึ้นมา ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็กลายเป็นของหนักขึ้นมาเพราะยึดถือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็กลายเป็นของหนัก เพราะยึดถือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น สัตว์ร้ายขบกัดขึ้นมา เพราะว่ายึดถือ นี่เรียกว่า ชีวิต ยืมมา แล้วก็มาปล้น เอามาเป็นของกู เขาเรียกว่าตระบัด ฟังยากๆตระบัด ตระบัดสัตว์ของจริงเป็นของยืมมาแล้วมาตระบัดสัตว์เป็นของกูเสีย อย่างนี้เรียกตระบัดหรือยักยอก แล้วมันก็ถูกกัด ลูกหนี้ขี้โกงลูกหนี้ขี้โกง ที่ท่านไม่รู้จักนั่นคือใคร ลูกหนี้ที่ขี้โกงที่ท่านยังไม่รู้จักนั่นคือใครอยู่ที่ไหน คือที่นั่งอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่เล่าอย่างนั้นดีกว่า ลูกหนี้ขี้โกง ยืมของธรรมชาติมาแล้วว่า ตัวกูว่าของกู ถูกตบหน้าถูกตบหน้าโดยธรรมชาติตบหน้าคือมีความทุกข์ขึ้นมาทันควัน ชีวิตก็กัดเจ้าของชีวิตก็กัดเจ้าของขึ้นมาทันควันนั่นมันถูกตบหน้า เปรียบเสมือนถูกจับมาลงโทษมาฟ้องศาลแล้ว ลงโทษใส่คุกใส่ตารางเลย นี่ตัวกูตัวกู คือคนขี้โกง ที่ยืมมาแล้วยักยอกเอามาเป็นตัวกูเอามาเป็นของกู